หน้าใสมากฟิลเตอร์นี้
ห้าบ้าน ออกไปไป
ทุกคนกดให้หน่อยครับเร็วอ่ะจุ๊บให้ดูทีหนึ่งเลยอ่ะ
ขอแค่ห้าบ้านค่ะไป อะไรอ่ะ
จบนานนักนะ
ขอแค่ห้าบ้านเท่านั้นเองจริง ใครใจดี
ฟอร์ดหล่อเกินอุ้ยมันธรรมดาพี่อ่ะถ้าอยากรู้ว่าทำอะไรมาดูดีอ่ะกดก่อนเดี๋ยวจะบอก มีเคล็ดลับอันนี้พูดจริงๆ
มีคนบอกไล่ออกไปปะ อุ้ยเดี๋ยวมันวิน
เอาเหรอ กูนี่อยากคิดเลยจริงๆ
ทุกคนกดเลย <laughs> อ่ะถ้าได้อีกห้าบ้านเดี๋ยวให้หอม
ได้
ขอแค่ห้าบ้านมาเลย
ฟิลเตอร์ ก็ฟิลเตอร์ไงครับถ้าไม่คุณก็ใส่บ้าง
แต่ ต้องห้าบ้านนะคะอิจฉาห้าบ้านมาเลยเร็วๆใครใจดีช่วยหน่อย
หมันเคี้ยวพี่แพรรี่อ่ะ
ขออีกห้าบ้านพอเนี่ยมันยังไม่ได้เลยเห็นบ้านเนาะ
มันไม่ถึงไง
ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่มีใครใจดีเลยอ่ะ
แย่จัง คิดว่าจะมีคนสนับสนุนเยอะเชียว
ฮะ เนาะเศร้าเลยอ่ะตั้ง1,700อ่ะ ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
เนาะ
แค่คนละตะกร้าเองอ่ะ กดหน่อยได้ไหมอ่ะ
นั่นสิ คุณแพรรี่ไม่ใส่วิกแล้วดูดีมากค่ะเฮ้ย
อ้าวตายห่าละ
เอาดีๆ
กูไม่ต้องใส่แล้วแต่วิกวันนี้ไม่ได้เลยวิกหลุดหัวเถิกมากอะไรก็ไม่รู้ ออกรายการกับแฟนแทนที่จะได้แบบดูแบบสวยๆ
แฟนพี่แพรรี่หล่อมากเลยค่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ มีใครไม่รู้
อย่ามาเที่ยวเม้นอย่างนี้นะ
ได้ไหม
แค่ห้าบ้านน่ะ
ถ้าคนเม้นแบบนี้ได้ไหม
ได้ถ้าชมอย่างเงี้ยได้แต่
ถ้าซื้อแล้วชมได้ใช่ไหม
ได้
แม่แดงกด
รอ <laughs> ไม่ใช่หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะน่ารักมากอะไรก็ว่าไป
อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมกดด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าห้ามไปแบบแอลออยอะไรที่มันแบบเกินเลยกว่านี้ไม่ได้
แบบ มีแฟนยังคะอะไรอย่างนี้ได้ไหมแต่ฟอร์ดก็จะตอบอยู่แล้วไงว่ามีแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
แฟนหล่อมากค่ะอันนี้ได้ไหม
ได้แบบแฟนหล่อมากอะไรหล่อมาก
อุ้ยทำไมออเดอร์ไม่ขึ้นเลย
ทุกคนมา ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะขออีกหนึ่งบ้านไป
ขออีกวันหนึ่งอะก่อนลงทุกคนมา
ขออีกหนึ่งบ้านไป
ปกรณ์ขี้งอนแล้วก็ดื้อมากอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แหมแม่แดง
กดเลยค่ะแม่แดงกดตะกร้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะโดน น่ารักทั้งสองท่านเลยค่ะอุ้ยเขาพูดเพราะเนาะ
คุณพี่แอลถ้าไม่ใช่แพรรี่ไม่ซื้อนะ
เอ้ยน่ารักว่ะ
อันนี้ต้องชมเชยอัน่นี้ต้องชมเชยนี่เดี๋ยว
พี อะไรครับพี่อะไรขอนั่งด้วยทำไมนั่งใหญ่จัง
เอาไป เดี๋ยวคนนี้เนี่ย
ทำไมนั่งเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่อนุมัติความเห็นก่อนนี่ถ้าไม่ใช่แพรรี่ไม่ซื้อนะ
ไม่แบ่งเลยมั้ง
เนี่ยอ่ะปัก
เหยียบหน่อยวะ จะช่วยขาย
จะหาแฟนหล่อๆได้จากที่ไหน
พูดได้ไหม
ได้
เอฟลุงครับ
<laughs> ปัดไปค่ะทุกคนหยอดไปเหมือนเราแบบเหมือนเราอะไรอ่ะ
L ไปอย่างเงี้ยเหรอถ้า
เหมือนเราปัก
มัน
เหมือนเราปักเบ็ดตามคันนาอะไรเงี้ย
ถ้าติดก็ติดเลยอย่างเงี้ยนะ
อยากให้แพรรี่แสดงหนังไม่ใช่นักแสดงแล้วค่ะเป็นแม่ค้าแล้ว กดแล้วค่ะหอมเลยหอมเลยยังไม่ได้เลยพี่ออเดอร์ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลย
เนี่ยอีกนิดนึงยังเลย
เหลืออีกตั้ง3บ้าน
อีกสามบ้านแล้วกันไป
เหลืออีกตั้ง3บ้านคน
เป็นพี่น้องกันเหรอ
คางชัดมากก็แน่นอนอยู่แล้ว เพิ่งไปไอ้นี่มา เพิ่งไปให้พี่หมอจัดการให้
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
ก็ธรรมดาครับพูดจริงๆคนเราอ่ะมันจะหล่อตอนช่วงอายุ27หล่อได้แบบสุดๆอ่ะ27แล้วตอนนี้ฟอร์ดเพิ่ง24อ่ะลองคิดดูทุกคน
อีกทุกคนอีก3 ปีดิฉันก็37แล้ว
อีก3 ปีอ่ะ โห จริงวะเนี่ย
<laughs> ใช่
หน้าเด็กมากเลยนะ ไม่ตอนแรกฟอร์ดคิดว่าพี่แพรรี่ประมาณ29อะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาน่ารักขอบคุณค่ะ
อ๋อผมทราบดีครับ
<laughs> ทุกคนกดตะกร้าเลยเร็ว
<laughs> จะแต่งเมื่อไหร่คะโอ้ให้บ้านเสร็จก่อนทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ได้เห็น
กดตะกร้าให้หน่อยขอตอนนี้ขอแค่อีกแค่5บ้านแล้วกันเนาะ
เจ๊จ้อเจ๊จ้อ
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ไหนอะ
นี่
ไม่มี
นี่เจ๊จ้อนี่ไง
ไหน
นี่อ๋อเจ๊อ้อ
ไม่ใช่ ทุเรียนกวนเท่าไหร่
รูปหล่อ
ไม่อ่านไปอ่านจะไปอ่านไม่ได้ไม่อ่านไม่ได้
โอเค
ทุกคนกดเลย
อุ้ยแรงอ่ะ
ไป อีก3บ้านไปลงไลฟ์เดี๋ยว
ทุกคนอีก3บ้านจะลงแล้วจริงๆมา
ขอ 3ใบ
ขอ3บ้าน
พี่แพรรี่เปิดสอนไวยากรณ์โอ้ไม่มีเวลาเลยพี่เดี๋ยวขอให้แบบ เดี๋ยวถ้า
พี่วินมาเหรอ พี่บิน
บินอะไร
วินที่สตาร์วิน
โอ้เธออย่าไปอ่านชื่อมั่วมันไม่มีคนดังอะไรเข้ามาหรอก
เอาเหรอ
อันนี้ก็
อย่าวีนสิ
มั่วไปหมดตั้งแต่
เอฟของเขาอยู่
อะไรละตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่ปางทิพย์แล้วเราก็ต้องตื่นก่อนเราไม่ได้ดังขนาดนั้นที่คนดังเขาจะมาดู
เอาก็ฟอร์ดไปติดตามเขาไง
เจ๊ประกรณ์นี่ไม่ค่อยจะตื่น
ปกรณ์ยิ้มสวยมากอ่ะ <laughs> คนดูเยอะจังเลยเนี่ย
หนึ่ง ก็มาดูเธอไง
แต่เขาไม่กดไง
ทำไมไม่มีใครช่วยเลยล่ะแค่หนึ่งตะกร้าตะกร้าไม่ขึ้นเลย
น่ะเห็นไหมล่ะ ตั้ง3 บ้านอ่ะทุกคนอีก3บ้านเอง
สามบ้านค่ะ คนบุรีรัมย์หน้าตาดีทุกคน
ถูกเห็นไหมพี่ตาก็หน้าตาดี
พี่อนัญญาบอกหอมเลย
ยังให้มันได้ก่อนไอ้เรื่องหอมอ่ะมันไม่ยากหรอก
อยากให้นาโนมาดูสั่งแล้วค่ะกดให้แล้วค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะใครเนี่ย ฟันจริงไหมคะฟันจริงครับ
ฟันจริงค่ะ
เนี่ยนี่ไม่จริง
จริง
บีเนียอย่ามาโกหกผู้ชม
คนไทยทำ AI โคตรเนียน
ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็ว
ผมจริงไหมผม
เอ้ยอีก2บ้านครับอีก2 บ้าน
อีกสองบ้านไปแม่ไปอีกสองบ้าน
เอ้ยเหลือ2 บ้านแล้ว
สองบ้านค่ะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
ปกรณ์ที่บ้านเป็นไง
น้องฟอร์ดพูดจาน่ารักมากเลยค่ะอุ้ยขอบที่บ้านเป็นไงบ้างครับก็โอเคครับดีขึ้นครับคุณยายก็อาการดีขึ้นครับ
ทุกคนกำลังจะโอเคแล้วทุกคน happy แล้ว
ใช่ครับ ทุกคน happy
64คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้แม่มาอีกนิดนึงไหนๆอีก4นาทีนะอีก4 นาทีไปละอีก 4นาทีลงไลน์แล้วทุกคนไปช่วยหน่อยอีก4นาทีอีก4นาที
อีก 4 นาทีไป
มันมีคนนั่งหาด
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
ยู
ทุกคนกดตะกร้าค่ะ
เฮ้ยสองบ้านอีกสองบ้าน
ไปอีกสองบ้านอีกสองบ้านจบเลย4นาทีอีกสองบ้านไป
พอดี
ช่วยหนูหน่อยแม่ เนี่ยมากินข้าวต้องเลี้ยงข้าวเด็กอะไรเด็ก
แฟนพี่ก็คนบุรีรัมย์เออ
ใครถามคะ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แรงมากยายคนนี้
พูดเล่นพูดเล่นค่ะพูดเล่น
ตกใจตามเลยเอ้ยเอ็นดูอ่ะ
กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญอ่อน
จะเหม็น
มันจะพิมพ์ว่าเขมร
<laughs>
พูดเป็นภาษาเขมรไทยมาเลย
สเดย
สะเลย
บอง
สะเลยบอง
อารามนึกขเมกี
อารามเดอคแม
มันนึซีม
่ กิมันเนอฟิล์ม
เออเต๊ะเต๊ะ
เต็ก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 
อี เธอสเดยเนาะ
เธอสะเลยเนาะ
เออ มันนึกขเมเนอบัดมันนึซีม ยายบาน
มัน
เตะมุย
ยายบันเตมุยเด้อค่ะแม่หนูเฮ
เออ หน่อย เออเมน้ขเมแต่เนื้อ
ย เบคเมียเด้อ กดตะกร้าค่ะ
เออ
กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้ามาเลยมีคนบอกแปลหน่อย
แปลหน่อยค่ะ
เอาอีกกระดาษอีกกระดาษอีก
ด่าได้เหรอ
มาเป็นภาษาเขมรดิ
โอเคมีมันเลยอุ้ยมันแรงอ่ะมันแรงอ่ะไม่เอาหรอก
ไป
ไม่ดีหรอก
อยากฟิตได้หมดแล้วพี่ฟิตได้หมด ไปขออีกนิดนึงแค่นั้นเลยสรุปไม่รู้เรื่อง ไม่อยากให้ไปไงถึงไม่กดกันเดี๋ยวเขมรมาเคมนะคะ
อ๋อเคลมไปแล้วครับรอบหนึ่ง ผมจนไม่ลงอะไรรอบหนึ่งแล้วนะปิดคอมเมนต์ไปแล้ว
น้ำตาไหลฟังไม่รู้เรื่อง ไปอีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงแค่อีกนิดนึง
โอ้ไม่ออเดอร์ไม่ขึ้นเลย
ออเดอร์ทำไมไม่ขึ้นล่ะแม่อีกแค่บ้านเดียว แม่ 2,000 คนขออีกแค่บ้านเดียวเอง
ใครอ่ะข้างๆโอ้โหพี่โหพี่
โอ
โอ้ย
้ พี่อ่ะโอ้
โหพี่
กดตะกร้าค่ะ
เฮ้ยแต่น้องน่ารัก
ฟอร์ดโนสอตะ
แต่ดี โนสกราวโนสกราว
หวัดดีเอาไป สารมาเรามาหากันแล้วจริงไหมโอ้ยยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวจะติดตามข้อมูลก่อนเดี๋ยวอัปเดตให้แม่จะกดตะกร้าก่อนตะกร้าไม่ขึ้นอ่ะ
อุ้ยยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ตะกร้าไม่ขึ้นเลยไม่ได้หอมแล้วมั้ง
ไปขอคนละหนึ่งบ้านไปแม่ไป อีก2 นาทีสุดท้ายลงไลน์แล้วนะขอนิดนึงไปขอคนละหนึ่งบ้านแม่กดให้หน่อยใครกดแล้วแบบใช่จ้ะน้องฟอร์ดจ้ะ
น้องฟอร์ดเหรออ้าวคุณพี่ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะแสดงว่าแกเคยมีคนอื่นเหรอครับ
อ้าวอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินให้ดูหน่อยไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวอยู่บนรถ
เพราะว่า ตอนนี้เต็มท้องแล้วครับ
วันนี้เต็มท้องเต็มไส้แล้ว หนึ่งบ้านจากใครใจดี 2,000 ท่าน สั่งแล้วจ่ายตังค์แล้วขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักมากพี่อะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ที่เขาบอกเขามีแฟนอยู่บุรีรัมย์
พี่ครู
ที่เขาบอกเขามีแฟนอยู่บุรีรัมย์น่ารักจังเฮงเฮง
น่ารักจังเฮงๆค่ะอุ้ยน่ารักมากใครที่ชมมากดตะกร้ามาวันนี้ขอให้ได้กลับไป10 เท่าพันเท่า
ขอให้ได้ร้อยร้อยเท่าเลย
ต้องครับเวลายิ้มเหมือนกันมากไหนพี่ลอง
ยิ้มดิ
เหมือนไหม หมอเดียวกัน
โอ้คนละหมอ
เอาละ
ของเธอมันหมอเถื่อน
เฮ้ย
ทุกคนขออีกหนึ่งบ้านจ้ากดมาเลย หนึ่งบ้านจ้าหนึ่งบ้านจ้า
ติดตามนะคะขอบคุณมากครับ
ไม่ผอมเหมือนเดิม ยังกินเยอะ
เราขออนุญาตหนีแล้วนะ
ทำไมอะ
<laughs> เจ๊จะวีแล้วไง
ไม่ได้วีนเขาถามเขาบอกว่าคนคุณน่ารักไม่ผอมเหมือนเดิม
อ๋อ
เสนยบันนี้
โมเดอร์บัตรอาราเนอร์จองซีระบอจังไงจังไงเนี่ยบัตร
เออ
พูดได้ไหมผมจะพูดให้เขามาซื้อทุเรียนอ่ะ
ได้ พูดไป
อาราเนอร์บัตรจองซีระบอจังไงจังไงเนอร์บัตรอันนี้เนอร์
สรุปเขมร
ทุเรียนทอดเนอร์บัตรปีรวย50 บาทอาราจองติงเนอร์บัตรกอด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 
<laughs> เขาบอกเขาจะซื้อทุเรียนกวนนี่แม่นี่ ทุเรียนกวนโคตรอร่อยเลย ทุเรียนกวนโคตรอร่อยเดี๋ยวขยับมันก่อนให้มันลงหลุมก่อน
เออน่ากินเนาะ
ทุเรียนกวนชิ้นใหญ่มาก
มีทุเรียนกวนวันแม่ด้วยปะ
แล้วก็ทำใหม่ทุเรียนกวนมันแม่ยังไม่ได้ลงตะกร้าเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน
อืม
ตอนนี้ได้500บ้านละ
ว้าว
จริง กดตะกร้าหน่อยค่ะก็มันวันแม่
สุดยอดอ่ะ
ไปทุกคน
เออวันแม่ปีนี้ไม่มีอะไรให้แม่เลยว่ะ
ก็เป็นทุเรียนกวนไง
จริงเหรอเออก็ดีนะ
ทานได้ด้วย
อืม
ทุกคนนี่ทุเรียนกวนค่ะเดี๋ยวปักตะกร้าให้นะ
จะสั่งทุเรียนดอกไม้
ไปแม่กดขอทุเรียนกวนสัก2บ้านไปก่อนลงแล้วไป
อ่ะขอสองบ้านไปเดี๋ยวจะลงจริงๆละไปเดี๋ยวเก็บของก่อน
จะลงจริงแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วไปเก็บของก่อนแม่เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะขอ2 นาทีเดี๋ยวเก็บของ